จารึกไว้ในวงการมวยไทยนะครับ
โอ้โหนักชกดุเดือดตลอดกาลเลยกับพระหัตถ์เล็กศิษย์ทองนะครับคือ Rambo Pongsiri Por Ruamrudee
ที่กำลังจะขึ้นเวทีนี้ก็คือ
อืมคุณสมิงขาวครับท่านผู้ชมครับดูการนะฮะ
แรมโบ้ พงศิริ พอร่วมฤดีครับ
บรรยากาศอย่างนี้ผมคิดว่า
ขวัญใจของชาวไทยเป็นนักมวยนักชกทรหดเป็นนักมวยที่ได้รับการยกย่องจากเวทีมวยลุม
ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วครับในเวทีในยุคปัจจุบัน
รู้ไหมว่าคุณกนกรัฐ
พินี
ครับ
พฤหัสเล็กศิษย์ชุนทอง
นี่แหละครับคู่นี้เนี่ยนะ
กำลังก้าวขึ้นสู่เวทีก็มีการทำกรรมวิธีทางไสยศาสตร์
ที่สร้างชื่อกับโปรโมเตอร์มหาชนทรงชัยรัตนสุบรรณ
ครับ
เก็บสามล้าน
ใช้เท้าขวาเขียนอะไรต่ออะไรขยุกขยิกนะครับ
เออ
แล้วก็กดไว้ที่เขียน
ผมไปเปิด
ไม่ทราบว่าจะ
อืม
ประวัติศาสตร์ดูวันนั้นน่ะ
เขียนชื่อ แรมโบ้พงศิริพอร่วม
ฮะ
คนเข้าไม่ได้
ฤดีแล้วก็กดเอาไว้
นี่
ด้านนอกอีกเยอะไหมครับคุณ
หรือเปล่าครับ
นี่
สมิงขาววันนั้น
ได้จังหวะพี่เลี้ยงก็กระโดด
นี่แหละครับพระหัตถ์เล็กศิษย์ชุนทองนะครับ
ดึงเชือกให้
มีฉายาว่ากระทิงทุ่งรังสิต
พฤหัสก็ขึ้นไปปรากฏตัวบนเวที
ฉายา
เออนี่
ขอย้ำว่านานถึงสิบหกครั้งและเป็นนักมวยคนเดียวของ
กระทิงทุ่งรังสิต
อืม
นี่
ประเทศไทยที่ทำให้สามารถพยัคฆ์อรุณรู้จักคำว่าแพ้น็อก
นี่เลยครับ แล้วก็ Rambo Pongsiri Por Ruamrudee เนี่ยทุก
เป็นคนแรกครับ
ครับ
คนในวงการเวหามวย
ไม่น่าเชื่อนะครับแต่หมัดของพฤหัสเล็กนี่ก็สร้าง
และ ผมทราบ
ฮะ
ปาฏิหาริย์มาแล้ว
มาว่าพระเล็กนี่ทำให้สามารถพยัคฆ์อรุณโดนน็อกเป็นคนแรก
อดีตแชมเปี้ยนโลกแล้วก็ยอดมวยอัจฉริยะยังสามารถก็ หัวฟาดพื้นไปแล้วนะครับฉะนั้นผมขอ
นี่เป็นนักมวยที่ต่อย
ต่อยนับต่อยน็อกเลยใช่ไหมฮะ
กราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับวินาทีนะฮะระทึกใจกำลังมาถึง
ใช่ นี่แหละครับแล้ววันนั้นเนี่ยนะขนาดถ่ายทีวีนะ
ท่านต้องหยุด ทำงานกิจวัตรของท่านสักครู่แล้วดูให้ดีๆมาชม
ถ่ายทีวีด้วยนะ โอ้โหแต่ว่าคนนี่ล้นล้นหลามเลย
แล้วยังมีสส อีกจำนวนหลายสิบท่านที่มาชมในวันนี้
คือในคืนวันนี้นี่ต้องขออภัยแฟนๆทางบ้าน
ล้นหลามจริงๆเนี่ย
ทั้งคุณวรวุฒิดำรงคุณทรงชัยคุณอดุลเดชอาจจะมีการพูดผิดพูดถูก
เนี่ย แล้ววันนั้นเนี่ยนะ
ครับ
เพราะว่าผู้คนเนืองแน่นแล้วก็รายการมันตื่นเต้นนะครับ
วันนั้นเนี่ยยิ่งใหญ่ นะ มีทั้งคุณดำรงพุตาน
บางทีสับสนกันไปหมดเลยครับ
ครับ
ถ่ายทอดด้วย
ถ้าหากกระผมเอ่ยนามเอ่ยตำแหน่งหรือเอ่ย
กรรมการผู้ห้ามสมัยก่อนนะ พันตรีอำนาจเฉลิมชวลิต
หน่วยงานผิดพลาดขอกราบอภัยด้วย
กราบขอบ
นี
วันนี้สับสน่กันไปหมดผู้คน
นี่นี่นี่ เป็นกรรมการเบอร์
หมื่นกว่าคน
ซึ่งมารับเงินรับทองไปทุกครั้งนะฮะ
หนึ่งเบอร์ต้นๆของสนามมวยลุมพินี
คือพฤหัสเล็กนี่จะเป็นนักมวยต่อไปเนี่ย
นี่ พระหัตถ์เล็กศิษย์ชุนทองเนี่ยกระทิงทุ่งรังสิตเนี่ยใครก็ต้องยอมรับ
อาจจะร่ำรวยที่สุด เพราะเงินที่ได้จากการชกนี่ไม่เคยแบ่งไปที่ไหน
ต่อยเนี่ยโอ้โห
ครับ
ให้ได้พี่ได้แม่ได้พ่อได้นะครับ
สวยมาก ส่วน Rambo
ครับท่านผู้ชมครับถึงนาทีระทึกใจแล้วครับอย่าพลาดนะครับ
พงศิริพอร่วมฤดีนี่ พอเป้งนี่ปึ้งเลยเห็นไหมคุณคุณกนกรัฐ
Rambo ไม่ฟังเสียงเลย
ครับ
และดูแฟนหมัดมวยในขนาด
ครับ
ยกนี้เป็นยกที่หนึ่งนะครับมวยคู่นี้ก็ชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากันนะครับ
ถ่ายทีวีนะเนี่ย ไม่มีที่จะยืน ชั้นสองเนี่ยเข้าไปชั้นสามเข้าไปนะนี่คุณกนกรัฐรู้ไหม
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการพันโท
ครับ
ต้องตะแคงยืน
อำนาจเฉลิมชวลิต
ริง
กรรมการ
อืม
ไซด์นี่ต้องตะแคงยืน
ให้คะแนนที่ข้างเวทีทั้งสองท่านได้แก่คุณเลิศสินธรรมนิยมและ
นี่
โอ้โหพอเปิดแป้งมา
พันโท บดินทร์
อ่ะ
ดู
แก้ว
เห็นไหม
ฮะดูนาทีระทึกใจ
แลมโบ้ต่อยขวา พระเล็กฮุกซ้ายถีบเตะขวาลำตัว
เขาเรียกเป็นคุณกนกรัฐได้ดูมวยอย่างนี้
โอ
คุณวรวุฒิฮะไม่หยุ
อะ
้ย
ดแล้วนะฮะเด้งแรกของวินาทีแรก Rambo ก็วิ่งเข้าหากระทิงทุ่งจากรังสิตพระหัตถ์เล็กศิษย์ทองตอนนี้ฟันศอกเข้าไปคนละทีนะฮะเจ็บปวด
จดจำแล้วก็ต้อง เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยครับเป็นของขวัญได้เลย
ดูเห็นไหมเนี่ย
แล้วนะฮะเข่าซ้ายเข้าไปที่พุงกะทิฮะคุณ
ดูพงศิริ
เราดูแลมโบ้สายพันธุ์
วรวุฒิครับ
อือหือ
ใหม่ไปแล้วไปดูโบวี่ต้นตำรับเลยโอ้โห
พระเล็กนั้นก็นุ่งเกงสีฟ้านะครับแลมโบ้ก็นุ่งเกงสีแดงนะครับ แลมโบ้ต่อย
เมื่อ คู่ที่แล้วเป็นมวยคลาสสิกเป็น
อือหือเป็นไงบ้างครับคุณสมิงขาว
โอ้โ
มวยปั้มมวยเชิง
ครับวันนั้นฮะ
หดูดิ
แต่คู่นี้อีกรูป
บรรยากาศภาพวันนั้นเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศต้อง
แบบหนึ่งเป็น
บรรยากาศ
ยอมรับเลยคนเนี่ยเข้าไม่ได้ปิดประตู
มวยบุกหรือที่เรียกว่ามวยไฟเตอร์ สำหรับ Rambo
ปิด
อืม
นั้นเคยชนะคะแนนฮิปปี้สิงห์มณี
ประตูเลยทีเดียวขอขอร้องแฟนเลยบอกว่า
ชนะคะแนนเสกสรรสิทธิ์จอมทองเคยเสมอกับไพโรจน์น้อย
ให้ดูวงจร วงจรปิดข้างนอก
ครับ
สอสยามชัย
เออลองคิดดูที่
ชนะคะแนนไพโรจน์น้อยสอสยามชัยและแพ้คะแนนหลังสวนพันยุทธภูมิมาแล้วครับ
แล้วดูที่คุ้มไหมเนี่ย วันทรงชัยเนี่ย ใครต้านอยู่ใครต้านอยู่อย่างนี้ใครต้านอยู่
จับตาดูดีๆนะครับคุณวรวุฒินะท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ลองคิดดูที่พงศิริ Rambo
ผม
โอ้โห
เพราะแต่ละอาวุธของนักมวยคู่ต่อสู้เนี่ยเจ็บ
คุณสมิงขาวดูเชือกทำไมถึงสามเส้นครับสมัยก่อน
สมัยก่อนนะสามเส้น
ปวดเหลือเกินนะครับต่อยไปแต่ละทีก็
โอ้
เพิ่งมาปรับตอนหลัง
มีอาการเป๋นะครับโอ้โหเตะหน้าขาคุณวรวุฒินะ
และสมัยก่อนเนี่ยกรรมการผู้ห้ามบนเวทียังให้คะแนนได้
แรงจริงๆนะฮะแล้ว ก็เน้นไปอย่างลูกหนูขึ้นทันทีนะฮะท่านผู้ชมนะแต่ว่า
คือให้คะแนนด้านล่างสองสองท่าน กรรมการผู้ห้ามบนเวทีเนี่ย
ครับกระทิงทุ่งก็ยังต้องถอยแลมโบ้แล้วฮะ
นอกเหนือจากห้ามแล้วก็มีให้คะแนนด้วย
ครับ Rambo นี่รู้สึกว่าจะไม่
อืม
เออ
มีการถอยนะครับเดินหน้าตลอดนะครับ
สังเกตเนี่ยสมัยก่อน
ตอนนี้พยายามเดินเข้าไปครับเตะซ้ายเข้าที่ลำตัว
ยังสามเส้น นะ
เล็กยับซ้ายแลมโบ้ต่อยขวาพระเล็กเตะขวาที่ลำตัวแลมโบ้เตะขวาที่พับนอกทีนึง
ดูที่เนี่ยโอ้โห Rambo เดินตลอด
พระเล็กเตะขวาลำตัวบ้าง Rambo เดินไล่จี้เข้าไป
เป็นมวยที่สร้างชื่อมากเลยเนี่ยชุดนี้ชุดไหนรู้ไหม
พระเล็กต่อยฮุกซ้ายเฉียดหน้าไปแลมโบ้ต่อยซ้ายที่หน้า
พฤหัสเล็ก Rambo ไพโรจน์น้อยไอ้
พระเล็กสับศอกซ้ายที่หน้าแลมโบ้อัด
อืม
เลือดเล็กอะไอ้เลือดเล็กครับ
เข่าซ้ายลำตัว
คุณววุฒิฮะจะ
โอ้โห
ครับ
เจาะยางก่อนฮะกระทิงทุ่งแลมโบ้เดินเข้าไป
โตโต้เงี้ย
อื้อฮือ
พระหัตถ์เล็กจะเจาะยางก่อนนะฮะเพื่อเกิดมีอาการข้างล่าง
เก็บสามล้านขึ้นสามล้านขึ้นตลอดครับ
แล้วอาจจะสับไปข้างบนด้วยหมัดก็ได้นะครับฉะนั้นแฟนๆก็ดูนะฮะนี่เป็นการ
ลองคิดดูสิ เนี่ย กรรมการผู้ห้าม
เจาะยางของคู่ต่อสู้ทั้งสองฝ่าย
พันตรีอำนาจเฉลิมชวิตสมัน
คำว่าเจาะยางนี่หมายถึงเตะตัดต้นขาเตะตัดขา
ดูสิ มืดฟ้ามัวดินลุมพินีเลยคุณกนกรัฐ
ครับ
ครับ
โอ้โฮ คุณสมิงขาวก็ดู
เล็กต่อยฮุกซ้ายที่หน้าโดนเต็มเหนียวเลยครับ
ทำโอ้ดู Rambo
แลมโบ้เดินเข้าไปเลยครับ
ดูที่ มีไหมมวยมวยสมัยนี้มีอย่างนี้ไหม
ซ้ายเข้าไป
เนี่ยดูที่
น่ากลัวเหลือเกินคุณวรวุฒิ
ครับ Rambo เดินเข้าไปครับ
อืม ถึงบอกว่า
พลาดเล็กต่อยฮุกซ้ายที่หน้าครับ
ตำราเนี่ย ถ้ามีมวยในยุคใหม่ๆยุคนี้นะ
แลมโบ้สับศอกขวาที่หน้าอีกทีนึง
โอ้โหต้องยอมรับเลยว่า นี่แหละวันธงชัยก็คือวันธงชัย
ศอกเหมือนกันนะครับ
ดูสิ
เล่นมีดสั้นกันแล้วครับ
ไม่มีช่องให้พระหัตถ์เล็กนี่
โอ้โฮ
ได้ออกฝีมือเลยคุณคุณกนกรัฐ
คู่นี้ป้อมเท่าๆกันใช่ไหมครับ
ตีหน้ายักษ์ขู่ต่อย
ลีคิมฮวงต้องอายแล้วนะฮะเน้นมีดสั้นอย่างลีคิมฮวงตอนนี้มาเจอแรมโบ้นะครับกับกระทิง
แต่ว่า ข้อสำคัญเนี่ยสังเกตให้ดีว่าสังเกต ของพระหัตถ์เล็ก แกนิ่งนะแกนิ่งนะแกนิ่งแกเจาะยางก่อนนะ
เจ็บ
เออแกมีวิธีการชกด้วยนะนี่เจาะล่างก่อนเห็นไหมนี่นี่ของของพระหัตถ์เล็ก
ครับ
แรมโบ้จะเดินถูกไหม
กระทิงทุ่งรังสิต
โอ้โฮ
เออ
ตัดฐานก่อนเลย
อืม
อื้อฮือ
หมดยกที่หนึ่งครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเนี่ยชนะ ชุดนี้ไม่ให้ท่านได้ชมแล้วเนี่ย วี ซี ดี ชุดที่สิบเอ็ดโอ้โหได้คู่นี้คู่เดียว
ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบผล
คุณสมิงขาวครับ
ฮะ
การชกของ
คิดว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ดู วี ซี ดี ในขณะนี้
พฤหัสเล็กห้า
ฮะ
คงจะมีความรู้สึกเดียวกัน
ครั้งหลังสุดนะครับ พฤหัสเล็กได้ชนะออส
คือความยิ่งใหญ่
ฮะ
น้อยลูกพระบาทแพ้คะแนนธรรมวิศักดิ์สมุทร
และก็บรรยากาศในวันนั้นโอ้โฮอยากให้หวนมาเหลือเกิน
ชนะคะแนนฮิปปี้สิงห์มณีแพ้คะแนนคฤหัสถ์สอสุภาวันชนะ
สุดยอดและยิ่งใหญ่ มากๆเลย
คุณทรงชัยรัตนสุบรรณ
คะแนนศรีสดสหการโอสถ
แกปลื้มใจ
นี่
และโดย
มากอ่ะ
ครับ
ป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทไว้ได้ครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของพฤหัสเล็กสิทธิ์ชุนทอง
ดู โอ้โหดู
โอ้โหเจ็บปวดเหลือเกินฮะคุณวรวุฒิ
ขนาดเล็ก เนี่ยเป็นมวยท่าขี้ตกใจนะ
คุณดำรงฮะเตะขาก็เจ็บจะหยุดแลมโบ้ได้อย่างไรนะครับถ้าผ่านยกนี้ไปผมคิดว่ากระทิงทุ่งก็
จริงอย่างว่าคุณธงชัยเนี่ยแกมองหมดแล้ว ถ้ามวยที่หนึ่ง ใจไม่ถึงขี้ตกใจอย่ามาชกกับแรมโบ้นะ
มี ลำบากเหมือนกันนะฮะคุณวรวุฒิฮะ
อืม
อย่ามาชกกับทางแรมโบ้พงศิริไม่ได้เลยอ่ะ
พงศิรินี่ ช้ำหมดแล้วนะฮะ เขอไหม้หมดแล้วครับข้างซ้าย
เนี่ย แต่ว่าดูพระหัตถ์เล็กสิ
โดนหมัดเข้าไปเป๋อีกแล้วฮะหมัดขวาของพลหัสนี่หนักทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะพลหัสเล็กนี่อย่างที่คุณดำรงบอกไปแล้วว่าสามารถพยัคฆ์อรุณยังเคยโดนน็อกมาแล้วนะฮะ
แกแม่นนะแกต่อยแล้วแม่นมากเลยฉะนั้นเป็น เป็นนักมวยที่แฟนชื่นชอบมากๆเนี่ย
อืม
ฉะนั้นแรมโบ้นี่ก็
ฉะนั้นถ้าบอกไม่ใช่ Rambo เนี่ยไม่กล้าบุกพระหัตถ์เล็ก
จะเกิดปัญหาโอ้โหลูกนี้
ครับ
เออพระหัตถ์เล็กนี่ต่อยกับตัวอื่นนี่ต้องเดินใส่เขา
คุณวรวุฒิ
ทางพฤหัสเล็กผมว่าพยายามที่
นะ เนี่ย
โอ้โฮ
จะเตะ
ดูนะครับ
เจาะยางอย่างที่ว่า
การออกอาวุธ
แต่รู้สึกจะได้ผลนะคุณวรวุฒิ
อืมไอคิวเจอกับ
ครับเพราะว่าแลมโบ้นี่เคยมีประวัติขาซ้ายไม่ค่อยดีนะครับครับ
พละกำลังอย่างงี้
แล้วตอนหลังนี่ก็รู้สึกว่าแก้จุดอ่อนตรงนี้ได้แข็งแรงแล้วนะครับ
ไม่แต่ว่า ความเป็นมวยความแข็งแรงแข็งแกร่งและอาวุธเด็ดขาดของพระหัตถ์เล็ก
ส่วนจะ ดีหรือไม่ดีนั้นก็ต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าพระหัตถ์เล็กนี่พยายามเจาะยางตลอดเวลา
ไม่ใช่ว่าใครที่จะผ่านแกได้ง่ายๆนะ
แล้วใช้หมัดด้วย
ครับ
เป็นประกาศนียบัตร
พฤหัสเล็กเก็บหมัดได้หลายอันนะฮะ
ประกาศนียบัตรที่แข็งแรงแข็งแกร่งตลอด
เล็กต่อยฮ ขวาต่อยซ้ายเฉียด
นี่แหละ
โอ้โหเริ่มโดนละ
หน้าไปเลยทีเดียวนะครับ เล็กต่อยที่หมัดซ้าย
โดนดิแม่เนี่ย
โดนละว่ายังไงโดนนะโอ้โห
โอ้เมาแล้วครับ
ต่อยขวาหน้าต่อย
หล่น
พูดถึง
ขวาหน้าต่อย
ไม่หล่น
เนี่ยเนี่ย
ซ้ายหน้า
หล่นไหมฮะ
เล็กต่อยซ้ายหน้า
ไม่มี
โดโดนโอ้โห
เล็กต่อยต่อย
นี่ดูดูนี่เนี่ยดูเมาเมาเมาให้ดู
เล็กยับซ้ายต่อยซ้ายหน้า
โอ้โหโอ้
แล้วแลกด้วยนะเนี่ยเมา เมาเลยนะครับพงศิริเนี่ย
แลมโบ้ต่อยขวาหน้าโอ้ย
โอ้โห
แลกขนาดนี้เลยนะครับ
เล็กต่อยขวาหน้า
แต่อย่าลืมว่า Rambo นั้นจอมทรหดนะครับ
เนี่ย โอ้โห
เสียงเฮในวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับคุณสมิงขาว
โอ้โหโดนลูกนี้แฟนมวยนี่
ต่อยขวาต่อยซ้ายที่หน้า
เงียบกริบเลยนะ
เล็กต่อยขวาที่หน้า
ลงไม่ลงลงไม่ลง
อืม
เล็กต่อยขวาต่อยซ้ายที่หน้า Rambo ชัก
คำถามคำนี้ตลอดเลย
อืมยืนกันเลยฮะขอบเวทีผม
จะเป๋ครับเล็กต่อยขวาที่หน้า
เวลายังเหลืออีกมากครับ
โอ้โหดูดิเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
ยกนี้เวลายังเหลืออีกนาทีกว่าๆ
เล็กต่อยขวาต่อยซ้ายที่หน้า
โอ้ดูพระหัตถ์เล็กเห็นไหม
ต่อยซ้ายที่หน้ามาหนึ่ง
พอมีโอกาสเห็นไหมเนี่ย
Rambo อัดเข่าขวา
โอ้โหดิเมาเลย
เล็กเตะขวาตัว
หาดูอย่างนี้ได้
โอ้
ต่อยขวา
ยังไงคุณกนกรัฐดูสิดูต่อยเข้าไป
ครับ
ต่อยขวาที่ไหน
ดิ โอ้โหต้องยอมรับคนทายาท
ต่อยขวาต่อยซ้ายหน้า
ครับ
มากนี่แหละ
เล็กยับซ้ายนะครับต่อยขวาตีปลายคาง
ฉายาอันนี้ Rambo Rambo นี่ไม่ได้ได้มาเพราะว่า
ต่อยขวาที่ไหนครับต่อยซ้ายเข้าเข้าไป
ได้มาเพราะโชคช่วยไม่ใช่เลย
อืมดูเนี่ยโอ้โห
นี่
ครับคุณวรวุฒิครับ
แข้งขวาของทางด้านพระเล็ก
ท่านผู้ชมครับจะลงไหมครับ Rambo ครับมึนไปหมดแล้วครับ
โอ้โหมีศอก
อ่านี่
สวนอีกแล้วยังนะครับยังนะครับ
ฟื้นหรือยังฟื้นละ
สังเกตสังเกตให้ดี
นาทีที่สองเหลือนาทีอีกนาที
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ฟื้นละโอ้เอาละ
นาทีนึงยังอยู่นะครับ
ฟื้นแล้ว
ฟื้นละ
เป็นนาทีของแรมโบ้มั้ง
อย่าไปไหนโอ้โหถ้าบอกได้ว่าอย่าหนี
นะครับฟื้นมาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
นาทีระทึกใจของท่านผู้ชมทางบ้าน
โอ้โหเสียง
โอ้โห
ตื่นเต้นเหลือเกินครับลงไหม
เชียร์อื้อหือ
สุดยอดเลย
ครับ Rambo ครับยังไม่ลงนะครับถ้าผ่านพ้นไปยุ่งนะครับ
นี่แหละครับแรมโบ้พงศิริแดงนะครับพระหัตถ์เล็ก
ผ่านไหมครับ
กระทิงทุ่งรังสิตน้ำเงิน
นะครับขอให้ผ่านหรือเปล่านะฮะลงไหมครับ
พฤหัสเล็กก็เหนื่อยนะฮะ
เหนื่อยเลยนะครับต่อยจนกระทั่งต่อยไม่อยู่
ชกจนเหนื่อยครับ
ถ้าลงลงไปไม่
อือ
ต่อยแรม
ลงเดือด
หือ
โบ้ไม่อยู่
ร้อนนะครับ ไม่ลงเดือดร้อนนะครับ
แค่กะว่าจะให้อยู่นะครับแต่ว่าต่อยไม่อยู่อ้าว
ไม่ลงเดือดร้อนเหนื่อยแล้วเหมือนกันนะ
อ้าวปลายยกฟื้นแล้ว
เอาละ ผู้ชมครับยังมี
ฟื้นแล้วแรมโบ้ฟื้นแล้วพงศิริ
ยังมี ความยก
โอ้โหแต่โดน
โอ้โห
โดน
โอ้โหคุณวรวุฒิ
เยอะมากๆอ้าว
ต่อยกันไหม ต่อยกัน
เส้นโอ้โห
อืม เป็นคู่มวยที่อยู่ในความทรงจำของพี่น้องแฟนมวยทั้งประเทศเลยนะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับ
อืม
โดนเยอะมากๆเลยอ่ะยกยกนี้นะครับ
ดูสิฮะคุณสิมิงขาวครับโดนไหมครับ
นี่
โอ้โห
แล้วเห็นไหมเนี่ยคนที่มาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยคุณกนกรัฐไม่รู้จัก
ท่านผู้ชมกำลังรับของขวัญจากบริษัทยอดมวยดังและทรงชัย
ทองใบเจริญเมืองนี่
อื้อหือ
รัตนสุปัน
แล้วก็ที่เดิน
จากอสมทช่องเก้าและลุมพินีนะครับ
ไปเมื่อสักครู่นี้ทองใบนี่มีฉายาว่าจอมมหาการ
Rambo เหมือนกับลืมฝันร้ายเมื่อยกที่แล้วไปเลย
และอีกคนล่ะครับ
อีกคนสมพงษ์เจริญเมืองจอมบุก
ร้ายไปหนึ่งยกนะฮะคือยกที่
อือ
เอา
สอง
หือ
มาเป็นพี่เลี้ยง Rambo พงศิริ
เริ่มยกที่สามนะครับ ยังเหลืออีกสามยกครับคุณวรวุฒิครับ
โอ้โห
นี่
Rambo ก็ยังเหมือนเดิมนะเดินเข้ามาอีกนะครับ
วันนั้นเนี่ยนะมวยเนี่ยชกกันอย่างเนี้ยเชื่อไหมว่าคุณทรงชัยเนี่ย
ถ้าฟื้นนะฮะรู้จักสภาพร่างกายแล้วมีความสมบูรณ์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อาการมึนเมาก็หายไปแล้วพระรหัสเล็กโดนบ้างแล้วครับเอา Rambo โดนขวาเข้าไปทุบเกือบทุบอีกแล้วคุณวรวุฒิ
กลับบ้านเนี่ยนะแกปลื้มอกปลื้มใจยิ้มตลอด เพราะว่า ให้ความสุขกับแฟนมวยทั่วประเทศ
ครับ
ตอนนี้แลมโบ้พยายามเดินเข้าไปเลยครับ
เออนี่ตรงนี้
Rambo มาซ้ายอัดเข่าซ้ายลำตัว
โอ้โหดูดิไหม
Rambo ตีเข่าซ้ายที่ลำตัวอีกทีนึง
ไม่มีช่องให้พระหัตถ์เล็กเนี่ยแต่ว่าพระหัตถ์เล็ก
Rambo ตีเข่าซ้ายลำตัวอีก
ต่อยได้ ต่อยได้น่ารักมากๆเลยดูดิเดี๋ยวดูออกหมัดดูออกหมัดของพระหัตถ์เล็ก
เข่าซ้ายที่หน้าต่อย Rambo ต่อยขวาเข้าเข้าไป
อืมแต่ดูผมมองไป
Rambo มาคัดขวาเฉียดหน้าไป
ทะลุ ขนาดเล็กไปดูคนเนี่ยฮะ
เตะซ้าย Rambo
โอ้โห
คนดู
คุณกนกรัฐถ้าวันนั้นคุณกนกรัฐอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยนะ
อือหือ
คุณกนกรัฐก็ต้องเอี้ยวมาดู
เล็กสับศอกขวาที่หน้า
ถ้าคุณเข้ามาช้าคุณไม่ได้เข้า
เอี้ยวมาดู ครับ
โบเดินไปเตะตัดขาขวาครับ
อ่า เพราะว่า
เตะของ Rambo มีน้ำหนักมากนะครับ
ยังไงอ่ะ คือบัตรเนี่ยนะตั๋วเนี่ยเติมเท่าไหร่ก็หมดเติมเท่าไหร่ก็หมด
เล็กอัดเข่าซ้ายที่หน้าท้อง
ครับ
จนกระทั่งไม่มีที่เข้า
แลมโบ้ต่อยขวาที่หน้าบ้าง
อือ
ลอง
เล็ก
หือ
คิดดู
เตะซ้าย Rambo เตะขวาลำตัว
วันนั้นมีการถ่ายทอดทีวีนะ
แลมโบ้ต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า
คุณดำรงพุตานโดนเชิญมาเอ
อืม
แลมโบ้จับคอพระเล็กครับ
อนี่
ไอ้เขามา
พระเล็ก
นี่
แลมโบ้ตีเข่าซ้ายลำตัว
โอ้โหเกม
พระเล็กอัดเข่าซ้ายแลมโบ้ตีเข่าซ้ายลำตัวโยนเข่าขวาลำตัว
โอ้โห ดูทำไมเดินไม่หยุดเลยครับ
ไม่มีแรมคำว่าแรมโบ้ไม่
พระเล็กโยนเข่าซ้ายแลมโบ้เตะซ้ายลำตัวอีก
ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยนะ
พฤหัสน้อยก็อ่อนไปหน่อยนะฮะ
อ่อนแล้วนะครับเพราะว่าต่อยไม่ลงมาสองยกแล้วครับ
นี่แหละครับโอ้โห คุณดำรงพุตาน
พี่ต่อยมานานแล้วขอน้องบ้างได้ไหมเนี่ยน้องบ้างได้ไหมเนี่ยนะฮะขอน้องมันโดนเข้ามา
ยังอยู่ที่ตรงนั้นเลยแล้วก็ผู้หลักตรงนั้นเลยแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อไหม รัฐมนตรีครับนายพล
โบตัดศอกขวาที่หน้าครับ
อืม
มาในวันนั้นเนี่ยนะไม่ต่ำรวมแล้วทั้งรัฐมนตรีนายพลผู้บัญชาการเนี่ย
โบตีเข่าซ้ายลำตัว โบเตะขวาลำตัวต่อย
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบท่าน
เฮกันทั้งสนามแล้ว
โอ้โห
มาชมในศึกวันทรงชัย
พฤหัสน้อยก็โดน
ครับ
ลองคิดดูสิ
เข่าของ Rambo ไปหลายๆหลายๆหลายๆลูกเลยทีเดียวครับ
โอ้โหเนี่ย
ยุบแล้วนะยุบแล้วนะครับ
ฉะนั้นที่เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าคุณทรงชัยนี่แก
ยกนี้นะครับสนุกอีกแล้วนะครับพลหัสเล็กเออชาลีคุณตาโอ้
แกอิ่มใจเลยอิ่มบุญอิ่มใจ
อืม
โหลูกนี้
ด้วย
อืม
แล้วก็ค่าผ่านประตูนี่ทะลุทะลวงทลาย
สองยกเป็นของพฤหัสเล็กยกที่สามกลับ
ครับ
สามล้านกว่า
มาแล้ว สนุกนะคุณววุฒินะ
ลองคิดดูสิ
ครับตอนนี้
และมวยเนี่ย
เล็กชักจะอ่อนแรงลงไปเลยทีเดียวครับ
พอสามล้านกว่าแล้วชกเนี่ย
เล็กเตะขวาแล้วโบเตะขวาที่การคอเลยครับ
แฟนที่เข้ามาชมแล้วก็สรุปแล้วเนี่ยนะไปคุยได้เป็นสิบสิบปี
ครับ
ไม่แปลกใจเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
เออ เนี่ย
โอ้โห
ทำไมแฟนทั้ง
มาดู
อย่างนี้ท่านผู้ชมต้อง
ประเทศถึงติดใจ Rambo Pongsiri Por Ruamrudee แล้วทำไมถึงดูรายการยิ่งใหญ่
บอกต่อๆกันไปครับว่าชุดที่สิบเอ็ดนี่คุ้ม
อืม
ที่สนามมวยลุมพินีขนาดนี้เพราะนักมวยทั้งคู่
ค่าจริงๆและต้องเป็นเจ้าของ
เวลานี้คุณกนกรัฐรู้ไหมว่าผมมาลงเสียงผมได้เห็นคู่นี้แล้วเนี่ย
ทำการชกอย่างยิ่งใหญ่และสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
ครับ
ครับตอนนี้ Rambo เดินเข้ามาครับตัด
ผมปลื้มใจนะ
ผมนี่
เข่าขวาตีเข่าขวาตัว
เออ
ยิ่งเป็นเกียรติกับวงตระกูลคุณพ่อผมเสียไปแล้วนะครับพี่
ต่อยขวาที่หน้าสับศอกขวาที่หน้า เล็กสับศอกขวา
อืม
สีขาวแต่ก็
ฮะ
ที่หน้าบ้าง
ดีใจฮะที่ได้มานั่งให้กับท่านผู้ชมที่ดูใน
วินาทีนี้เป็นของ Rambo มั้งนะครับ
แลมโบ้สับศอกขวา
ขณะนี้
เอาละหนักของ
ที่หน้าอีก
นะครับเป็นความรู้
พระหัตถ์เล็กแล้วครับตอนนี้
แลมโบ้ยับซ้ายที่หน้า Rambo เดินไล่จี้มาปลาเล็กต่อยขวาที่หน้า
เป็นเกียรติประวัติกับวงตระกูลจริงๆ เป็นคู่มวยประวัติศาสตร์ครับคู่นี้
ปลาเล็กต่อยฮุกซ้ายที่กกหูอีกหมัดนึง
พูดได้ครับว่า
Rambo
โอ้โห
เป็นคู่มวยที่อยู่ในความทรงจำครับระหว่างไอ้เลือดเหล็ก
แลมโบ้แต่แต่ ขวาครับแลมโบ้เตะขวาที่ลำตัว ยับซ้ายที่หน้าสับศอกขวาที่หน้า
เอ่อระหว่าง
คือ
Rambo นะครับ
แลมโบ้ตั้งศอกที่
ฮะ
ขออภัยนะกับทางด้านพลันเล็กนะครับ
หน้าอีกทีนึง ปลาเล็กเตะซ้ายแลมโบ้ต่อยขวาที่หน้า
ขนาดเล็กนี่มีฉายาว่ากระทิงทุ่งรังสิต
แลมโบ้ต่อยขวาเฉียด
ครับ
ดูดิ
หน้ามา
โอ้โห
ฝีมือทุกลูกเลยนะ
แลมโบ้เดินไล่เข้าไปแล้วครับไล่จี้เข้าไปเล็กต่อยซ้ายเข้าเข้าไปหมดยกที่สามครับ
ทุกลูกแต่ว่าเอาไม่อยู่นะ เอาไม่จอดเอาไม่อยู่หมดยก โอ้โหกรรมการห้ามเหนื่อย โอ้โหในวันนั้นคุณทรงชัยนี่โปรโมเตอร์มหาชนนี่กลับบ้านนี่ผมว่าเป็นปลื้ม
ครับ
เพราะว่ามวยคู่นี้นี่ คือสิบปีเนี่ยหาดูอย่างนี้ไม่ได้ แล้วก็ยอดทะลุทะลวง ก็ที่เรียนให้ทราบแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนี่นี่สมพงษ์เจริญเมืองสมพงษ์สมพงษ์เจริญเมืองมีฉายาว่าจอมบุก
สำหรับพฤหัสเล็กฝ่ายน้ำเงินนั้นคิ้วซ้ายปริปรินะฮะคิ้วซ้ายปริปริ อย่าลืมว่าพฤหัสเล็กนั้นหมัดหนักทั้งซ้ายและขวา
สมัยก่อนชกกับพวกอภิเดชสิทธิรัน
อือหือ
มีหมัดหนักทั้งซ้ายและขวาแต่ว่าแรมโบ้นั้น
แล้วก็ มหาจอมมหาการทองใบเจริญเมือง
อาวุธทุกอย่างแม้
ครับ
ชกในยุคของโปรโมเตอร์ใหญ่เทียมบุญอินทรบุตร
จะไม่หนักเท่า พฤหัสเล็กแต่ว่าออกมาชัดเจน
โอ้พญาอินทรี
คมและก็
เออ ตั้งค่ารางวัลของทางทองใบเลยว่า
ได้ผล
ปมเด่นของนักมวยทั้งคู่นะฮะคือมีความทรหดอดทนกัน
ใครน็อกทองใบได้รับไปหนึ่งแสน
อือหือ
เยอะ แล้วก็มีอาวุธที่แม่นแล้วก็หนักทั้งคู่นะฮะ
แต่ไม่มีใครสามารถน็อกทองใบเจริญเมืองได้
ครับ
ในการออกอาวุธครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอาจจะบอกว่าแรมโบ้พงศิริ
นี่ เอามาเป็นพี่เลี้ยงให้กับทั้งคู่ของแรมโบ้เลย
ครับ
ร่วมฤดี
เออยิ่งใหญ่
อือหือ
พอร่วมฤดีนี่
ขนาดไหน
ครับ
อาจจะไม่ใช่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยอาจจะมีแต่ความโหดเหี้ยมแต่แรมโบ้
นี่
โอ้โห
ออกอาวุธได้อย่างทุกชนิดนะครับคุณดำรงครับ
ดูแล้วนะครับอือหือ
ครับนี่ก็เป็น
โอ้
ยัง
ข้อพิสูจน์
โห
กับโกรธกันมาเป็นร้อยๆปีเลยนะคู่นี้ท่านผู้ชมครับ
ท่านเห็นได้ จากจอโทรทัศน์ยกนี้เป็นยกที่สี่ครับ
อำมหิตจริง
ครับมาชมยกที่สี่กันต่อไปนะครับตอนนี้
ชุดนี้นะ
ๆโอ้โ
พรานเล็ก ถึงแม้ในปลายยกสามจะอ่อนแรง
คุณกนกรัฐ
ครับ
ลงไปตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
ชุดนี้เป็นชุดที่สร้างชื่อให้กับโปรโมเตอร์มหาชนล้วนๆเลย
พระเล็กมาคัดขวาต่อยฮุกซ้ายที่หน้า
ชุดนี้นะ
Rambo เดินมาเตะขวาพระเล็กต่อยซ้ายมาคัดขวา
เพราะว่าในเวทชุดนี้มันมีหลายตัวไง
ครับ
ต่อยกันทั้ง
ยับซ้ายเตะขวาสับศอกขวาที่หน้าพระเล็กเตะขวาลำตัว
ไพโรจน์น้อยโตโต้อะไรพวกนี้ หลังสวน
Rambo อัดเข่าซ้ายลำตัวสับศอกขวาที่หน้าอีกทีนึง
โอ้โหแต่ละคนแต่ละคน ลองคิดดูสิ
Rambo สับศอกขวา
เนี่ย
โอ้โหท่านผู้ชมครับดูนะฮะที่
ที่หน้าอีก Rambo สับศอกขวาที่หน้า
อยู่ดูในขณะนี้โอ้โหแทง
Rambo โยนเข่าซ้ายลำตัว พระเล็กต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า
ดูฮะมีทุกลูกทุกเม็ดโต้กันดู
Rambo อัดเข่าซ้ายลำตัว พระเล็กเตะซ้ายลำตัว Rambo ต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า
ไม่มีช่องอ่ะไม่มีช่องให้คิด
Rambo เดินไล่จี้เข้าไปเตะขวาลำตัวอีกทีนึง
ไม่ต้องคิดเลยนะต่อยกับ Rambo เนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับอาจจะสังเกตได้
สังเกตให้ดีคุณกนกรัฐ
ครับ
ว่าพระหัตถ์เล็กเนี่ยต่อยอย่างเหลือเกินยกที่หนึ่งและยกที่สองพอมายกที่สี่นี่อาจจะล้าลงไปหน่อยเลยนะฮะ
พระหัตถ์เล็กเนี่ยนะ เขาก็จะมองมองว่าจะให้แรมโบ้เนี่ย อย่าเดินเร็วกว่านี้แต่ว่าสังเกตให้ดีว่าหยุดไม่ได้
จึงเป็นโอกาสของ Rambo ซึ่งทนได้ภายในสองยก
หยุดไม่
แล้ว
เนี่ย
ได้
ยกนี้เป็นยกที่สี่
แล้วก็ยกหนึ่งที่ต่อย
จึงใช้ความพยายามเท่าที่ยังมีอยู่นะฮะก็เดินเข้าไปอย่างไม่หยุด
ยกสองที่ต่อย แล้วก็มาถึงยกนี้ที่ต่อยของพระหัตถ์เล็กก็ยังอยู่ในทรงเก่า
Rambo เป็นมนุษย์พิสดารครับคือ
ครับ
คือคอย
ฟื้นเร็วเหลือเกินเหมือนกับว่างงเงงงเง
ลอกกับ Rambo อย่างนี้ตลอดเลยไม่ได้หนีให้เห็นด้วยนะ
แต่ว่าฟื้นขึ้นมา
เอาอีกแล้ว
โอ้โ
เออ
ครับคุณดำรงยัง
หยืน
เนี่ย
ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับดูให้ดีๆจับตากันต่อไปนะครับขณะนี้สถานการณ์
ดูสุดกันเลยฮะ อือหือบ้านเล็ก หนีไม่ออกแล้วฮะ หนีไม่ออกแล้วหนี
แต่
สนาม
ไม่ออกแล้ว
ว่าข้อสำคัญเนี่ยถึงเนี่ยแต่ว่า
เปลี่ยนไปแล้วครับ Rambo กำลังเป็นต่ออยู่นะฮะ
โอ้โห
อาวุธของพระหัตถ์เล็กคุณคุณกนกรัฐ
ขณะนี้แฟนเห็นทางสนามว่าพระ
ครับ
ลองลองดู
เล็กอาจจะ
ดูดูดูแล้ว
ลดน้อยลง
เข้าจุด
ลองลอง
มาด้วยพละกำลังแต่แล้ว
จุดโฟกัสตลอดเลย
อืม
ตอนนี้ Rambo ก็มาโดนหมัดบ้างเอาฟื้นขึ้นมาแล้วเป็น
โอ้โห
โอ
เนี่ย
Rambo มากนะครับ
้เอียงเลยฮะโดนแข้งซ้าย
โดดเข้าไปแข้งซ้ายตอนนี้เอาละครับจะถึงช่วงฟื้นไหมครับคุณวรวุฒิฮะ
เอาแข้งขวาคืน
ครับตอนนี้พระเล็ก
อือ
โอ้โห
ก็พยายามใช้หมัดให้เป็นประโยชน์
หือ
เนี่ยต้องยอมรับสุดยอดเลยนะครับคู่นี้เนี่ยถ้าถามกรรมการสมัยก่อนๆ
นะครับ Rambo เดินเข้ามาครับ พระเล็กเตะซ้ายที่ต้นแขนในทีนึง
ที่เขายังห้ามอยู่เวลาเนี่ยนะ
ผลการชกคาดคะเน
ครับ
เขาบอกไม่มีแล้ว
ลำบาก วินาทีต่อวินาทีมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ไม่มีแล้วศึกวันทรงชัยเนี่ยออกอย่างนี้มาแล้วเนี่ยจะเป็น Rambo พระหัตถ์เล็ก
มวยทั้งคู่นี่ความสมบูรณ์อย่างเหลือเกินจริงๆนะฮะผลัดกันรุกผลัดกันรับ
หลังสวน ไพโรจน์น้อยโตโต้อะไรพวกนี้
ครับ
ชุดนี้เป็นชุดที่สร้างเงินไม่ใช่ว่าล้านนะ
แล้วก็ตื่นเต้นเหลือเกินนาทีนี้ก็กลับมาเป็นของพระหัตถ์เล็กอีกแล้วครับนะภายในสนามตื่นเต้นระทึก
สร้างเงินสามล้านขึ้น ดูดิโอ้โห
โอ้โหนะฮะ
ใจกันเหลือเกินนะฮะตอนนี้แฟนยืนทั้งสนามนะครับกลับมาเชียร์กันถึงทุ่ง
ย่นไม่ย่นยุบไม่ยุบนี่แต่เวลานี้ต้องต้องถามตรงนี้
ยกนี้ยกสี่นะครับ
กันอีกแล้ว
อืมยก
ท่านผู้ชมโอ้โห
พระเล็กต่อยขวาที่หน้าโดนเต็มหมัดทีเดียวเลยครับ
โอ้ดูโดนดิ โดนดิดูดิดูดู
พระเล็กต่อยซ้ายที่หน้าครับ
ทำท่าโอนไปเอ็นมาโอนไปเอ็นมาเหมือนสนต้องลมของ Rambo
พระเล็กยับซ้ายครับตอนนี้โดนเต็ม
แต่ว่า
อืม
หมัดทีเดียวพระเล็กต่อยซ้ายที่หน้า
ด้วยวิญญาณของทางนักมวยที่โหด
พระเล็กเตะซ้ายลำตัว
และดุดันดุนี่ดูวิ่งใส่เลยนะวิ่งใส่เลยเห็นไหม
อืม
โบพยายามเดินเข้ามาครับพระเล็กเตะซ้าย
วิ่งใส่เลยเอ้านี่เห็นไหม
โอ้โห
พระเล็กล้มลงไปที่พื้น
โอ้โหของแรมโบ้
และนี่คือของขวัญจากยอดมวยดังอส
เวที
อื
นี่แหละครับ
มทช่องเก้าและทรงชัยรัตน
ม
ย่อของทรงชัยนะครับ
สุบรรณครับ
โอ้โห
ศึกวันทรงโอ้โหเอาแล้ว
โอ้โหโดน
อย่าหมดนะอย่าหมดนะประธานเล็กอย่าหมดนะ
ได้ครับโอ้โห
หมดยกที่
โอ้โหหมด
ยกที่
สี่ครับ
ยกที่สี่นะครับ
สี่ครับ หมดยกที่
ดู
วันนั้นหมดยกที่สี่ภายในเวทีมีเสียงปรบมือกึกก้องไหมครับคุณสมิงขาวภายในเวที
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแค่ยก ตบมือมาตั้งแต่ยกสอง
ทุกยก
ถูกยกเลยตบมือมาตั้งแต่ยกสองแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยได้รับการโหวตเสียง
อืม
เวลาที่มวยคู่นี้ชกกันขณะนี้เวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ของ สนามมวยลุมพินี ให้เป็นนักมวยดุเดือดในรอบปี
โอ้โห
เวลาที่เราบันทึกเทปอยู่นะ
อ่า
คู่นี้นะครับ
ครับ ยกสุดท้ายครับระหว่างแรมโบ้กับพฤหัสเล็กครับ
คู่นี้ดุเดือดในรอบปีด้วย นี่แหละครับมาถึงสามนาทีสุดท้าย
ท่านผู้ชมทางบ้านคงไม่ผิดหวังนะครับตั้งใจดูกันอีกหนึ่งยก
แต่ว่าเราดูคู่นี้นะ
ยกที่ ยกนี้ ยกเดียวเท่านั้นคือสามนาทีต่อไปนี้เป็นการตัดสินระหว่าง
ยกหนึ่ง กับ ยกห้าสังเกตที่ดีว่าพละกำลังนี่ไม่ได้อ่อนเลย
มวยคู่สำคัญที่สุดใน
ครับ
ชกทรงนี้เหมือนกันหมด
ยุคนี้อีกคู่หนึ่งนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ
Rambo ก็เดินตลอด
ที่จะผ่านพ้นไป
พระหัตถ์เล็กก็คอยบังคอยโต้คอยต่อยคอย
มองด้วยสายตาสี่ยกที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะเสมอกันนะ
และเน้นและเลือกต่อยด้วยนะครับ
ทั้งสนามก็
เนี่ยที่ได้ทราบไปแล้วถ้าบอกว่า
ชี้กันไปชี้กันมา
ไม่ใช่พระหัตถ์เล็กเนี่ย
ไม่ทราบว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบพระรหัสเล็กก็อาศัยความ
เป็นโรค ขี้ตกใจเลิก
ที่มีประสบการณ์
เลิก
เออพูดได้คำเดียวว่าเลิกเลย
ผ่านสังเวียนมาร้อยกว่าครั้งนี่นะครับ
เลิก โอ้โฮดูดูเดินนี่ครับ Rambo
จะอาศัยความฉลาดเฉลียวหลบหลีกพละกำลังของ
พงศิริ
Rambo ไปได้หรือเปล่า
โอ้โฮ แข้งขวาเข้าไปสองเม็ด
ตอนนี้ Rambo พยายามเดินเข้าไปนะครับเพราะว่าเหลืออีก
โอ้
อื้อ
ยกสุดท้าย
โหคู่นี้
ฮือ
แล้วนะครับ
นี่เลยครับ
ดูดิครับ
Rambo เดินไป
โอ้โฮเสียงนะเฮมาเฮมาเลย
เข่าซ้ายที่ลำตัว Rambo ตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายที่หน้าท้องตีเข่าซ้ายลำตัว
Rambo ยังเป็นฝ่ายเดินตลอด
เล็กเตะซ้ายลำตัวเตะขวา
มาดูพระหัตถ์เล็กต่อย
เล็กต่อยขวาต่อยซ้ายหน้า เตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง
นี่แหละสุดยอดของศึกวันทรงชัยเงิน
Rambo ไล่ตีไป
เข่าซ้ายเข้าไป
ล้านในอดีตเลยนี่
ยังไม่ทราบนะครับทั้งสนามเฮกันทั้งสนามเอาศอกกับหมัดครับสลับกันเข้าไปมาโดนเข่าซ้ายเข่าซ้ายอีกทีโอ้โห
ฉะนั้นเก็บไว้เลยนะครับ วีซี ดีชุดที่สิบเอ็ด ชุดนี้ Rambo Pongsiri Por Ruamrudee แดงนะครับ แล้วก็น้ำเงินกระทิง
เล็กเตะขวาลำตัวถีบขวา
ไม่หยุด
ทุ่งจากรังสิตพระหัตถ์เล็กศิษย์ชุนทอง
ยันไว้ Rambo ไล่ตีเข้าไป
แล้วก็กรรมการผู้ห้ามยศสมัยนั้นใน
จี้กันอีกแล้วครับจี้อีกแล้วครับ
Rambo โยนเข่าขวาลำตัว
อดีต พันตรีอำนาจเฉลิมชวลิต
ไม่ล้มอีกด้วยครับ
เบี่ยง Rambo ออกไป Rambo เดินมาใหม่ครับเล็กต่อยซ้ายที่หน้าถีบขวายันไว้
นี่เป็นผู้ห้ามบนเวที โอ้โหนี่ ทุกตารางนิ้วเข้าไม่ได้นี่บัตรนี่
ขาขวา
เพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มแล้วนี่หมด
เตะขวาลำตัว Rambo เดินไล่ตีเข้าไปเลยทีเดียว Rambo ต่อยขวาที่หน้าเบียดไป
เกลี้ยงไปหมด ringside แน่นขนาดไปทุกมุม
Rambo ถีบขวายันไว้ Rambo พยายามเดินไล่ตีเข้าไป
ชั้นสองแน่นขนาด ชั้นสามแน่นขนาดคนดูในช่วงนั้นวันนั้นเนี่ยนะ
Rambo เตะขวาเล็กก็เตะขวา
ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นขึ้นครับ
ใคร
ลำตัว
เอ
จะชนะใครจะชนะ
อไม่ต่ำกว่า
ต่อยขวา
ครับท่านผู้
สองหมื่น
ลำตัว
ชมที่เคารพ
ขึ้นคน
ต่อยซ้ายที่หน้าอีกหมัด
แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยถ่ายทีวีทั่วประเทศ
Rambo ต่อยซ้าย
ครับ
โอ้
นี่
ต่อยขวาโยนเข่าซ้ายลำตัว
โห
เล็กเตะขวาลำตัวอีก Rambo ต่อยซ้ายเตะขวาลำตัวบ้าง
เนี่ยวันนี้ให้ท่านได้ชมมวย มวยดังในอดีตแล้วก็
Rambo เตะ
ไม่หยุดครับคุณ
ดุเดือดเร้าใจ
ขวาลำตัวเล็กเตะ
วรวุฒิครับ
และเป็น
นาทีสุดท้าย
ซ้ายลำตัว
มวยคู่ดุเดือดในรอบสิบปี
แล้วยังไม่หยุดนะฮะเหลือเพียงอีก
อ่
ครับ
นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนักมวยทั้งคู่ก็ยัง
า
โอ้โฮ ขณะที่ดูไปด้วยอื้อฮือ
ไม่หยุดในการสาดอาวุธใส่
นะครับท่านผู้ชมครับเป็นคู่มวยที่ยิ่งใหญ่
เข้าหากันเลยนะครับโอ้โหแข้งขวาลูกนี้
จริง ๆ โอ้โฮไม่หยุด
เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับนาทีระทึกใจ
โอ้โห
ยังเหลืออีกหนึ่งนาทีครับอย่าเพิ่งค้านสายตานะครับเพราะยังไม่ทราบว่ากรรมการจะให้ใครเป็นฝ่ายชนะขณะนี้
พระหัตถ์เล็กนี่สังเกตให้ดีว่า ลีลาการชกเขาต้องยอมรับ เคยชกสามารถพยัคฆ์อรุณด้วยนะ
ยกนี้เป็นยกที่ห้านะฮะไม่ใช่ยกที่หนึ่ง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยแต่ว่า
นะชกกันตั้งแต่ยกหนึ่งนะครับ
สมัยเดียวกันมานี่แหละแต่ว่า
ยังไม่จบ
ยกสุดท้ายครับ
มาชกกับ Rambo พระหัตถ์เล็กเนี่ยต้องถอยอ่ะลองคิดดูแล้วกัน
โอ้ สนามว่ายังไงครับ ว่ายังไงเอาว่ายังไงหยุดเหรอหยุดหรือเปล่าพระเล็ก
โอ้โฮ ต้องถอยเลยว่ายังไงล่ะ อื้อฮือ
อาศัยประสบการณ์นะครับ
คุณทรงชัยก็มาช่วยลงเสียงให้ด้วยอะไรให้ด้วยเสร็จเลย
หมดขยี้พระเล็ก
เพื่อความเร้าใจของแฟนมวยที่มาดูมวย
เตะขวาเล็กเตะซ้าย
แล้วก็ชมอยู่ทางบ้านด้วย
ขณะที่ Rambo ขานอน
ครับ
เอ
จมไปนอกเวที
อ
ครับไม่มีปาณี
Rambo เตะขวา
โอ้โ
ครับ
ครับที่ลำตัวอีก
ฮ
ไม่มีปาณีครับ
Rambo เตะขวาลำตัว
อื้อฮื
โอ้
อีกทีหนึ่ง
ท่านผู้ชมที่เคารพ
อ
โอ้โห
ครับใครที่
เตะซ้ายลำ
ดูนี่
สามารถจะทำให้
ตัวไป
นะครับเป็นตำนานของศึกวันทรงชัยเลย
Rambo ถอยได้ ใครที่สามารถจะทำให้ Rambo
เตะขวาเล็กเตะ
แล้วก็
ถอยได้
ขวาซ้อนเข้าไป
ข้อสำคัญเนี่ยนะสุดยอดมวยไทยเนี่ยต้องวันทรงชัยเงินล้าน
นักมวยผู้นั้น ต้องกินเหล็กวิ่งหนีมา
และทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันด้วยแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับวีซีดีชุดที่สิบเอ็ด
ขอยืนยันว่ายกที่ห้า
ชุดนี้
ไม่ใช่ยกหนึ่งนะแต่เขาต่อยกันอย่างยกหนึ่งนะครับ
ระหว่าง Rambo พงศิริกับพระหัตถ์เล็กศิษย์ชุนทอง
โอ้โหด้วยความเจ็บปวดทวีความเจ็บปวดหมดยกที่ห้าครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
นี่หมดยกสุดท้าย ชกกันเกินคุ้มเกินค่า
สิบห้านาทีไม่มีการพักผ่อนเลยนะครับ
สมศักดิ์ศรีสุดๆเลย มาดูกรรมการนี่กรรมการผู้ห้ามบนเวทีอำนาจเฉลิมเจริญ
ใครเป็นฝ่ายชนะครับ ใครเป็นฝ่ายชนะครับ ครับ
ครับ
ต้องไปเขียนคะแนนบนเวทีตัวเองแล้วก็ชูมือให้พระหัตถ์เล็กศิษย์ชุนทองนะครับในฐานะที่
แล้วก็ชูมือกับฝ่ายน้ำเงินครับคือพฤหัสเล็กศิษย์ชุนทองเป็นฝ่ายชนะคะแนน
ทำได้ชัดเจน เป็นฝ่ายชนะคะแนนพงศิริพอรุ่งฤดีนะครับเป็น
แลมโบ้พงศิริพอรุ่งฤดี
วีซีดี